อ่ะสำหรับใครที่ตามฮานอยนะครับ ฮานอย ของเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้กิจ กิจตัวไหนสามสองเก้าเจ็ดนะครับ ส่วนกาชาดนะครับก็มาที่สามหนึ่งศูนย์หนึ่งเมื่อวานนี้ สองแนวนี้มาแปลกนะครับปกติกาชาดผมไม่หลุดนะแต่เมื่อวานนี้หลุดเลย เลขมาต่ำส่วนพัฒนานะ ก็มาที่หนึ่งหนึ่งกับสี่สอง เน้นสี่ เจาะสี่สองตัวเน้นครับ ไม่ขึ้นบนนะไม่ลงล่างนะเมื่อวาน แล้วก็บนสองหนึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็หนึ่งหนึ่งไปออกลาวพัฒนาด้วย จับหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดออกหนึ่งหนึ่ง เจ็ดแปด <laughs> ส่วน วี ไอ พี นะครับศูนย์สี่สองสาม มาแปลกเลย ปกติเก้าสองเก้าห้า มีแปดสองมีเจ็ดสองนะครับออกเก้าสอง พิเศษเอ่อห้าหนึ่งกับสี่แปดนะครับเข้าเด่นแปดไม่มี ไม่มีเจาะนะเข้ารอบเดียวนะวันพัฒนานะครับ ไปดูของวันนี้กันนะครับ วันนี้นะครับกิจเขาจะเด่นไปที่ สองสามกาชาดนะครับ หนึ่งสองตัวเจาะ หนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งสี่ สองสามสองสี่สามตัวนะครับ หนึ่งสองสี่ เน้นสองสี่ก็แล้วกันหนึ่งสี่หนึ่งสองอ่า กาชาดนะครับ ส่วนพัฒนานะครับ พัฒนาผมจะ เน้นไปที่ตัวไหนอ่ะตัวเด่นก็คือสองกับสี่นะครับตัวเจาะ สองสี่สองหก สองแปด สองเจ็ด สี่หกสี่แปดนะครับสามตัว หกสองแปด เน้นที่สองนะก็จะเป็นชุดสองหกสองแปด หรือไม่ก็ สี่แปดนะครับ โอเคไปดู วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี เด่นไปที่ แปดเก้านะครับตัวเจาะ แปดเจ็ดแปดแปด แปดเก้า เก้าเจ็ดเก้าเก้าเบิ้ลเลยนะครับสามตัว เก้าแปดเจ็ดเลขเรียงครับ เห็นแปดแปดเจ็ดแปดเก้าเก้าเจ็ดครับ เอ่อไปดูพิเศษ พิเศษจะเด่นไปที่ สามสี่นะครับตัวเจาะ สามสาม สามสองสามสี่ สามห้า สี่สอง สี่ห้าสามตัวนะครับสี่สามห้าครับ เน้นสามก็แล้วกัน ระวังเบิ้ลสามสามด้วยนะ สามห้า สามสี่ สามสอง เอ่อปกตินะครับ ปกติจะเด่นที่ สี่ห้าตัวเจาะ สี่หนึ่ง สี่สองสี่สาม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามสามตัว หกห้าสอง นี่ชุดนี้ครับเน้นห้าห้าสอง ห้าสาม สี่สองโอเคนะครับสำหรับใครที่ตามฮานอย อ่ะก็ขอให้โชคดีทุกคนครับ